วันนี้ก็พาพระอาจารย์มาที่วัดป่าบ้านสองห้องนะครับผม ก็เลยจะเดินดู อันนี้คือห้วยนะครับห้วย เนี่ยวัดติดริมห้วย ก็จะเดินดูเห็ดเผื่อมีเห็ดออก เพราะว่าอยู่ริมห้วย ทายกแกบอกว่าไอ้ คนเข้ามาตั้งแต่ตีสามแล้วมาเอานะครับ มา หาเห็ด เอาไปแล้วสองชุดแล้วสองคนไอ้สองทีมงานมาสองชุดแล้ว นี่เราก็มาเดินดู ก็พาอาจารย์มาธุระเนาะ ส่งงานเกี่ยวกับสงฆ์ แล้วก็มาดู อาจจะมีหลงเหลือ เราก็ดูไม่ค่อยรู้หรอก ตาไม่ค่อยเห็นหง เลยไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเป็นอะไร นะครับ มันจืดมัน ชุ่มมาก มันน่าจะมีเห็ด ละโงก ห้อยเขาเคลียร์เป็นมุนๆอยู่ นะครับ ห้อยเขาเคลียร์ เนาะ รอยเห็ดนะครับ พระอาจารย์แกก็ เจ้าวาดเนี่ยจำพรรษาอยู่ ที่นี่ก็หลายปีแล้วครับ เพิ่งย้ายมา ปักหลักเป็นวัดตรงนี้วัดป่านี่ก็ได้หลายปีเหมือนกันนะครับ ดูลำห้วย นะ ลำห้วยปกติน้ำจะท่วมหมด โอ้ฝนเริ่มมาแล้ว นะครับ ฝนเริ่มมาแล้วฝนเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับไปเข้าร่ม นะครับ เดี๋ยวต้องกลับไปเข้าร่มแล้ว มาไกลกุฏิมากแล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว โอ้ ดูรอยเขาหาดิ เสียงฝนมาแล้วฝนมาแล้ว กลับแล้วครับผม ฝนมาแล้ว อึบอึบอึบ ไกลกุฏิแล้วไกลกุฏิแล้ว ย่านพี่หลอกว่าไม่ยังดอก ฝนก็มา นี่ไอ้ เครือผิวพวน นี่เถาผิวพวน เครือผิวพวน ฝนมาแล้วครับโอเคครับผม บ๊ายบายครับ